อ่าสวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับผม คลิปนี้ก็อยู่กับบ่าวอีสานอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ก็สิมาเว้าประสบการณ์นะครับผม เกี่ยวกับรถนะครับก่อนสิได้มาอยู่จุดนี้ได้นะครับ เริ่มเป็นรถที่เรียกเลยก็แต่อายุ สิบสอง สิบสาม ปีหมดแล้วครับ ครับคันแรกเลยนะครับผม โมเป็นฟอร์ดเด้อครับ อี ที เก้าห้าครับผมนั่นละจอดอยู่ข้างๆฟอร์ดนั่นละครับผม ครับก็แต่สมัยผมนะครับ อายุสิบสอง สิบสาม ปีแต่เรียนมอนะครับ เรียนมอก็ได้จบ อยู่มสามครับผม จบมสามก็ออกเลยนะครับบ่เรียนต่อนะครับ ตัดสินใจ มักอาชีพช่างสร้างยนต์ครับผม ก็เลยไปอยู่อู่นะครับซ่อมรถเป็นเด็กอู่เพิ่น ตัวนี้ก็เป็นอู่ของผมเองแหล้วครับผม ไว้ซ่อมเองนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือ แต่ละอย่างก็หาซื้อมานะครับ ไปอยู่อู่ซ่อมรถนะครับ รถใหญ่นะครับผมซ่อมรถยนต์ รถยนต์รถไถทั่วไปแหละครับ รถเครื่องสี่สูบเฮาอะไรก็ได้สูบเดียวนะครับ ก็แต่มอไซค์ก็พอซ่อมได้ครับผม อยู่นำเพิ่นก็ประมาณสองปีครับผม สองปีถึงสามปีนะครับ ก็คิดว่าเจ้าของปีกกาขาแข็งแล้วนะครับ เลยออกมานะครับ ออกมาเฮ็ดอาชีพเจ้าของนะครับผม อาชีพพ่อเพิ่นพาเฮ็ดก็คือไร่อ้อยนะครับ ไร่อ้อยนาข้าวมันสำปะหลังนะครับไร่ยางพาราทั่วไป เฮ็ดเบิดทุกแนวแล้วครับ ก็จนส่วนสิมีมาได้ปานนี้นะครับ <coughs> กว่าสิเป็นผู้เป็นคนมานี่ก็เบิดเงินแสนอะไรก็ตายกันแล้วครับพี่น้องเอ้ย รอดล้มรอดตายนำคุก เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางมากันแล้วครับ แนวลูกผู้ชายนะครับผมกล้าเว้าแบบเปิดเผยนะครับ ต่อมาก็มาออกรถคันนี้ครับผม แอล สี่ห้า ดี ไอ นะครับรุ่นแรก มีคันนี้ก็ว่ามันสุดยอดแล้วครับ พี่น้องเอ้ย แต่คราวแต่กี้มันบ่มีรถหลายนะครับ แต่ก่อนก็ว่ามันผู้หนึ่งนะครับผมที่เดินสายรับจ้างไถนาหุดนะครับ ดันหน้าดันหยังก็มีแต่รถน้อยเบิดแล้วครับแต่กี้ แต่ก่อนรถน้อยกับฟอร์ดเผาเดียวนะครับ เริ่มเป็นที่แรกก็เริ่มหัดบายรถไถก็แม่นบายฟอร์ดก่อนนะครับ แล้วผมก็บ่มักรถเพลาเดียวนะครับ ผมก็เลยได้มาซื้อสองเพลาน้อยคันนี้นะครับผม แอล สี่ห้า เบิดงวดแล้วก็ไปออกรถกระบะนะครับ รถกระบะคันใหม่ อีซูซุนะครับ เบิดงวดอีกก็ต่อออกมาก็เป็นรถแปดหานะครับคันคันนี้ที่ติดขีบวิดีโอนี้นะครับ ประวัติที่ได้มาก็ได้ แปดหาคันนี้ก็อยู่นำผมหกปีแล้วครับเข้าปีที่เจ็ดปีนี้เอารถเบิดงวดแล้วนะครับ เบิดงวดแล้วก็ในใจก็คืออยากได้ใหม่อยู่ดอก แต่ก็คือสิบ่ทันบืนนะครับผมขอพักหนี้ซะก่อน บ่อยากเป็นหนี้ไปอีกนะครับ ชีวิตนี้ ขออยู่ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม เก็บเงินเก็บทอง คือสิ พอมีซะก่อนนะครับคันแม่นเอาก็สิเอา พวกแปดแปดเก้าแปดมือสองหมดละครับผม รออีกบ่หลายปีแล้วครับผมเก็บเงินอีกจักสองปีสามปีซะก่อนนะครับ ว่าอาชีพของผมนี่ก็เฮ็ดไร่อ้อยครับผมไร่อ้อยก็ปีละพันตันพันกว่าตันอยู่นะครับผมเฉพาะของตัวเอง ว่ารายได้ค่าใช้จ่ายมันก็สูงอยู่นะครับ ที่รถสิบล้อรถพ่วงนี่ก็บ่แม่นของผมนะครับผมเป็นของน้องชายผมนะครับ มันบ่มีหม้องจอดนะครับผม พื้นที่นี่มันกว้างเขาก็เลยน้องก็เลยเอามาฝากจอดอยู่นี่นะครับ พอได้เฮ็ดงานนำกันล่ะครับผม เรียนไม้ยูคาไม้ยางนะครับ รับซื้อทั่วไป ไก่ไก่มีขายกระทักมาบอกกันได้ครับเด้อไม้ยูคาไม้ยางพาราครับผม ติดคีบต่อมาก็ติดคีบนี่แหละครับผมติดคีบก็ติดจักหน่อยก็ปลดออกกันแล้วครับ ถอดออกไว้เพราะว่าสิได้เอารถเข้าไปไถไร่ซะก่อนนะครับผมเตรียมดินไว้ปลูกอ้อยฤดูกาลสิมานี่นะครับ ว่าติดคีบว่าซื้อคีบเก่าเข้ามาบางหันนะครับก็สิได้ติดคีบก็ ว่าต่างติดลองไปลองเบิ่งคีบนะครับผม ว่าคีบก็โอเคนะครับเฮ็ดงานได้ไว ลองเทสไม้ยางเบิ่งแล้วนะครับ ถือว่าผ่านครับผม ทีนี้ก็รอถอดครับ ปิกอัพคันนี้ก็เป็นซื้อมือสองต่อเข้ามาครับผม พอได้เข้าไร่เข้าสวนนะครับ นี่แหละครับรอบๆบรรยากาศครับผม รอบๆบ้าน ตัวนี้จะเป็นคอกงัวผมละครับผม ถัดลงไปเป็นคอกหมูครับ คอกงัวสามคอกหมดแล้วครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นี่ก็เป็นอู่ซ่อมรถนะครับ อู่เก่าๆห่างๆนี่แหละครับผมแต่ว่าก็เฮ็ดได้เบิดซุแนว สำหรับตัวกับผมเองนะครับ รับซ่อมรับ จบทุกงานนะครับแต่ว่าส่วนมากก็ ถ้าว่างก็เฮ็ดให้นะครับลูกค้าผู้ใดที่เข้ามาก็ได้ถ้าผมบ่ว่างก็ บ่ได้เฮ็ดนะครับ เพราะว่าส่วนมากผมก็ไปทำงานการเกษตรของผมนะครับ นะครับบรรยากาศ รอบๆบ้านนะครับผม ท่านใดชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ